สวัสดีครับ โลกของเกมออนไลน์เนี่ยมันก็เหมือนสนามเด็กเล่นยุคใหม่ของเด็กๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในสนามเด็กเล่นที่ดูสนุกสนานเนี่ยมันมีอันตรายซ่อนอยู่ เป็นกลโกงที่จ้องจะเล่นงานเด็กๆ โดยเฉพาะเลยครับ วันนี้เราจะมาแงะดูเรื่องนี้กันให้ลึกๆเลยครับ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้เลย คำถามที่ผมเชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆ คนต้องเคยคิดแน่นอน ก็คือคนที่ลูกๆของเรากำลังเล่นเกมด้วยอยู่ทุกวันนี้ เขาเป็นใครกันแน่ ก็เพราะแบบนี้แหละครับ เกมออนไลน์มันเลยกลายเป็นช่องทางชั้นดี ให้พวกมิจฉาชีพเข้ามาหาเด็กๆ ได้ง่าย ๆ เลย คือเด็กๆเขายังมองไม่ออกหรอกครับว่าอะไรคืออันตรายจริงๆ ในโลกออนไลน์ โอเค ทีนี้เรามาดูกันแบบชัดๆ เลยดีกว่าว่าไอ้กลโกงพวกนี้มันทำงานยังไง จากข้อความง่ายๆ แค่ข้อความเดียวเนี่ย มันกลายเป็นภัยคุกคามขึ้นมาได้ยังไง ลองดูตัวอย่างจริง ๆ นี่เลยครับ นี่ไงครับ ข้อความแบบนี้เจอบ่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ คือมันถูกออกแบบมาเลยนะ ให้เด็กๆ เห็นแล้วตื่นเต้น แล้วความระวังตัวก็จะหายวับไปเลยทันที เบื้องหลังข้อความพวกนี้เนี่ยมันคือหลักจิตวิทยาง่ายๆ เลยครับ คือการใช้ของฟรีมาล่อ เป็นไอเดียที่ทรงพลังมากๆนะครับ ของฟรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอเทมหายาก เงินในเกม หรืออะไรก็ตามที่เด็กๆ อยากได้ ทั้งหมดก็เพื่อหลอกให้ยอมบอกข้อมูล Account ของตัวเองออกมา พวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีเครื่องมือมีเทคนิคของเขาเหมือนกันนะครับ เป็น pattern ซ้ำๆที่ใช้หลอกเด็กในโลกออนไลน์อยู่เรื่อยๆ มาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง นี่คือ 5 ท่าไม้ตายที่เจอบ่อยสุดๆ เลยครับ มีตั้งแต่แบบ basic basic อย่างการปลอมเป็นเพื่อน หรือเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ไปจนถึงขั้น advance ที่ซับซ้อนขึ้น อย่างการค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์เพื่อหวังผลในระยะยาว หรือที่เรียกว่า grooming นั่นเอง ไอการ grooming หรือการสร้างความสัมพันธ์เพื่อล่อลวงเนี่ยถือว่าอันตรายเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาแบบโฉงฉาง มันค่อยๆมาแบบช้าๆ เนียนๆ จนเด็กไม่รู้ตัวเลยว่านี่คือภัยคุกคาม มันจะเริ่มจากการเข้ามาคุย สร้างความไว้ใจทำให้เด็กรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เข้าใจเรา เขาพิเศษ แล้วสุดท้ายก็ใช้ความไว้ใจนั่นแหละครับ มาทำร้ายกัน หรือแบบนี้ก็เจอบ่อยครับ มิจฉาชีพจะแกล้งทำตัวเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลย เพื่อให้เด็กรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน แล้วกำแพงป้องกันตัวก็จะพังลงง่าย ๆ ทีนี้พอจะขอข้อมูลส่วนตัว หรือจะชวนไปทำอะไรแปลกๆ มันก็จะดูเป็นเรื่องปกติไปเลย ถ้าเราลองดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าทุกเป้าหมายของมิจฉาชีพเนี่ย มันมีวิธีป้องกันที่ฝั่งผู้ปกครองทำได้เสมอเลย เหมือนเป็นเกมตั้งรับเลยครับ เขาอยากได้ข้อมูลส่วนตัวเหรอ เราก็สอนเรื่องความเป็นส่วนตัว เขาอยากแฮ็กบัญชี เราก็ตั้งค่าป้องกัน เขาอยากสร้างสัมพันธ์แย่ๆ เราก็ต้องสร้างพื้นที่คุยกันแบบเปิดอกในบ้านเราให้ได้ แล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ ได้ยังไง โอเค เรามาดูวิธีสร้างเกราะป้องกันดิจิทัลให้กับบัญชีของเด็กๆ กันแบบจับมือทำเลยครับ แค่4ขั้นตอนง่ายๆ ในการตั้งค่าเกมเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเราสร้างกำแพงด่านแรกที่แข็งแรงมากๆได้แล้ว อย่างแรกเลยตั้งค่าจำกัดการติดต่อ 2 คือจำกัดการแชทให้คุยได้แค่กับเพื่อนเท่านั้น 3 คือเปิดใช้ตัวกรองแชทของเกม โดยเฉพาะถ้าเด็กๆ อายุต่ำกว่า 13 และสุดท้ายคือการสร้างบัญชีผู้ปกครอง เอาไว้ส่องดูเพื่อนๆ และข้อความได้ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีที่เวิร์กมากๆ เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การตั้งค่าพวกนี้มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของทางแก้ปัญหานะครับ อีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการสร้างกฎกติกาที่ชัดเจนกันในบ้าน เรื่องการเล่นเกมออนไลน์นี่แหละครับ อย่างเช่นกฎง่ายๆ แต่ทรงพลังอย่าง ในเกมไม่มีอะไรฟรีจริง ๆ หรือย้ำกันบ่อยๆ เลยว่า ห้ามคลิกลิงก์แปลกๆ ที่คนอื่นส่งมาให้เด็ดขาด และที่สำคัญที่สุด เหนือกว่ากฎทุกข้อ เหนือกว่าการตั้งค่าทางเทคนิคทั้งหมด อาวุธที่ดีที่สุดของเราก็คือ การพูดคุยกันอย่างเปิดอกครับ แค่เราสร้างนิสัยการคุยกัน 4 อย่างนี้ให้ได้นะครับ รับรองว่าความปลอดภัยออนไลน์ของเด็กๆ จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย 1 คือ สอนให้เป็นกฎเลยว่า หยุดแล้วถามผู้ปกครองก่อนจะคลิกหรือจะแชร์อะไร 2 คือทำให้เขามั่นใจว่าไม่ว่าจะเจออะไรมาก็มาบอกเราได้เสมอ จะไม่โดนดุแน่นอน 3 คือ ชวนคุยเรื่องเพื่อนในเกม เหมือนกับที่เราถามเรื่องเพื่อนที่โรงเรียนนั่นแหละครับ และ 4 ลองเข้าไปเล่นเกมกับเขาดูบ้าง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจโลกของเขาจริงๆ ลองดูข้อความนี้นะครับ มิจฉาชีพมันจะใช้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ โจมตีเด็กที่รู้สึกว่าคุยกับพ่อแม่ไม่ได้ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมความไว้ใจในบ้านมันถึงสำคัญสุดๆ เพราะมันคือช่องโหว่ที่อันตรายที่สุดที่พวกนั้นจ้องจะเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งการตั้งค่าทางเทคนิค และการพูดคุยที่เปิดอกและไว้ใจกัน มันต้องมาคู่กันครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลยสองอย่างนี้ต้องทำงานร่วมกัน ถึงจะสร้างกรอบป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่สุดขึ้นมาได้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ประตูหน้าบ้านของเราเราล็อกอย่างแน่นหนา แล้วประตูดิจิทัลของบ้านเราล่ะครับ มันแข็งแรงและปลอดภัยเท่ากับประตูหน้าบ้านแล้วหรือยัง เพราะในโลกยุคนี้ทั้งสองประตูมันสำคัญเท่ากันเลยครับ ในการที่จะปกป้องครอบครัวของเราให้ปลอดภัย